นิยายเสียงเกิดใหม่เป็นหมูของพระรองผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ สิบหก ลูซี่ถูกรังแก เมื่อความฝันกลางวันผ่านพ้นไปลูซี่ก็ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและวิตกกังวลว่าเทพเจ้าจะส่งเธอไปเกิดอะไรแปลกๆอีกไหมหมูน้อยตัวเล็กที่ปกติจะร่าเริงชอบไปวิ่งเล่นรอบคฤหาสน์วันนี้กลับมีไข้สูงและเบื่ออาหารอย่างหนักเลยเธอคิดถึงบ้านเกิดและโลกเดิมนึกถึงช่วงเวลาแสนสงสุขที่เคยใช้ชีวิตในคอนโดเพื่อเขียนนิยายให้ทุกตัวละครได้โลดแล่นไปตามจินตนาการของเธอ หมูน้อยลูซี่นอนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในใจโดยเธอจะมีพี่สาวเมสุดสวยประจำตัวสองคนทั้งสองคนเห็นเธอดูซึมลงไปก็พยายามเข้ามาปลอบโยนและดูแลหมูน้อยลูซี่อย่างดีเพราะถ้าดูแลไม่ดีพวกเธอไม่อยากจะคิดว่าจะเจออะไร จนกระทั่งวันหนึ่งที่ลูคัสกลับมาจากโรงเรียนเซอร์เมินหมูน้อยของเขาปกติอ้วนท้วมสมบูรณ์ตอนนี้ซูบลงอย่างเห็นได้ชัดลูคัสร้อนใจมากเขาสั่งให้พ่อบ้านส่วนตัวไปตามหมอคนเดิมมาอีก หมอมายังลูคัสถามพ่อบ้าน มาแล้วครับพ่อบ้านส่วนตัวของลูคัสรายงานพร้อมกับมีคนรับใช้นำแพทย์ฝึกหัดที่คลินิกเดิมมาอีกแต่รอบนี้เปลี่ยนคนแล้วเพราะคนเดิมได้ออกจากคลินิกแห่งนี้กลับไปอยู่บ้านเปิดคลินิกรักษาสัตว์โดยเฉพาะซึ่งปรากฏว่าผลตอบรับดีมากจนเขาได้สอนน้องๆตัวเองให้มาเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ของเขาอีกที รีบดูลูซี่เร็วเข้าลูคัสบอกแพทย์ฝึกหัดที่มาวันนี้ แพทย์ฝึกหัดคนนี้เป็นผู้หญิงสาวนามว่านาตาลีมีดวงตากลมโตสีฟ้าผมยาวสีทองสวยงามราวกับภาพเขียนอายุมากกว่าลูคัสหลายปีแต่ลูคัสเห็นแล้วเฉยๆสำหรับเขาตอนนี้ในสายตามีแต่ลูซี่หมูน้อยของเขาเท่านั้นนาตาลีเองก็ก็แอบขัดใจทำไมคุณชายลูคัสไม่ได้สนใจเธอเหมือนกับคุณชายคนอื่นเวลาที่เธอไปรักษาที่คฤหาสน์เลย ค่ะแพทย์ฝึกหัดนาตาลีรับขันสั้นจากนั้นหญิงสาวเดินไปดูหมูน้อยสีชมพูที่กำลังนอนบนเบาะนิ่มที่โซฟานอนหมดแรงแววตาเริ่มเลื่อนลอยแล้วในใจของนาตาลีเธอไม่เคยรักษาสัตว์มาก่อนนะเห็นแต่หมูตัวนี้นอนเฉยๆนี้ไม่น่าเป็นอะไรงั้นจ่ายเป็นยาบำรุงทั่วไปแล้วกัน เดี๋ยวดิฉันจะจัดยาให้ลองทานดูนะคะ สองถึงสาม วันน่าจะดีขึ้นหญิงสาวบอกลูคัส ด้านลูคัสเพียงพยักหน้าและโบกมือให้พ่อบ้านไปจัดการต่อส่วนเขาคุกเข่านั่งอยู่ข้างโซฟาที่มีหมูน้อยนอนอยู่บนเบาะเขาลูบหัวลูซี่อย่างเบามือและอ่อนโยน ลูซี่ครับผมกลับมาแล้วลูคัสบอกหมูน้อย ผมคิดถึงลูซี่มากๆเลย หายไวๆนะครับ ลูซี่ก็ยังนอนอย่างสงบบนเบาะนิ่มของตัวเองกำลังคิดถึงทุกอย่างที่เกิดกับตัวเองตัดพ้อชีวิตทำไมเรื่องทุกอย่างมาเกิดกับเธอได้ขณะที่ความคิดวงเวียนไปมาน้ำตาก็ไหลออกมาด้วยความเศร้ามืออันอบอุ่นที่ลูบหัวเธออย่างเบามือทำให้เธอได้สติกลับมามองที่ลูคัสพระรองแสนดีเขากำลังทำหน้าเศร้ามองเธออยู่เขากลัวว่าลูซี่หมูน้อยจะจากเขาไป ลูคัสสังเกตเห็นน้ำตาของลูซี่จึงกอดเธอเข้ามาในอ้อมแขนพลางเอ่ยปลอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลูซี่ครับอย่าร้องไห้นะผมอยู่ตรงนี้เสมอพร้อมจะปกป้องและคอยดูแลลูซี่เสมอครับ หมูน้อยลูซี่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยขึ้นมา อย่างน้อยพระรองที่แสนดีก็อยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งท้อใจ ช่างหัวเทพเจ้านั้นเถอะ เทพเจ้าที่อยู่บนฟ้าตอนนี้กำลังอ่านนิยายเล่มเดิมของนักเขียนวันใหม่ซ้ำอีกรอบ ฮัดชิวใครนินทาเรานะหรือนักเขียนจะคิดถึง หลังจากวันนั้นผ่านมาหลายเดือนแล้วจิตใจของลูซี่เริ่มดีขึ้น ส่วนแพทย์ฝึกหัดสาวคนนั้นก็ยังมาตรวจที่คฤหาสน์เดือนละสองครั้งต่อหน้าลูคัสและคนอื่นจะยิ้มและลูบหัวเธออย่างอ่อนโยนแต่ลับหลังแอบหยิกใต้ท้องกลมๆของเธอแม้เธอจะร้องอุดอุดแพทย์สาวคนนั้นก็จะบอกว่าเป็นวิธีตรวจแบบหนึ่งคือลูซี่เจ็บลูซี่ต้องการแพทย์คนเดิม เมื่อไหร่ที่แพทย์ฝึกหัดนาตาลีมาลูซี่จะวิ่งหนีไปซ่อนตัวในสวนทันทีลำบากถึงพ่อบ้านและพี่เมธวิ่งตามหาหมูน้อยลูซี่จ้าละวันกว่าจะจับตัวได้เรียกได้ว่าคนรับใช้ส่วนตัวของคุณชายลูคัสแทบหมดแรงโดยพี่เมธสาวสวยกำลังอุ้มลูซี่มาที่ห้องรับแขกที่มีแพทย์ฝึกหัดนาตาลีกำลังรออยู่ อุดดดดดดหมูน้อยพยายามดิ้นไปมาเธอไม่ชอบแพทย์ฝึกหัดสาวคนนี้เลยปล่อยลูซี่นะ คุณลูซี่เป็นอะไรคะเมธสาวถามหมูน้อยอย่างไม่เข้าใจ เธอเองก็งงที่พอแพทย์คนนี้มาหมูน้อยต้องวิ่งหนีตลอดเพราะจับมาได้ก็ดิ้นและร้องโหยหวนตลอดเลย อูดอูดหมูน้อยเหมือนจะบอกว่าแพทย์ฝึกหัดสาวคนนี้ชอบแกล้งลูซี่ลูซี่ไม่ชอบปล่อยลูซี่นะ หรือว่าคุณลูซี่หิวเดี๋ยวดิฉันหารำข้าวสุดพรีเมียมสั่งมาจากตอนกลางของทวีปมาให้ลองทานนะคะเมสาวเข้าใจว่าหมูน้อยร้องก็คือหิวอยากทานรำข้าว อูดอูดหมูน้อยเหมือนจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีใครเข้าใจลูซี่เท่าลูคัสอีกเลย จากนั้นหมูน้อยลูซี่ก็ถูกจับตัวไปหาแพทย์ฝึกหัดนาตาลีก็เหมือนเดิมต่อหน้าทุกคนก็ลูบหัวลูบตัวเธออ่อนโยนแต่ลับหลังแอบหยิกท้องเธอตลอดแถมรอบนี้หยิกเจ็บขึ้นอีกคือลูซี่จะไม่ทนลูซี่จะหนีออกจากบ้าน ในขณะที่ลูซี่กำลังดิ้นรนหนีจากการอุ้มของแพทย์สาวนาตาลีจู่ๆเธอก็รู้สึกถึงแรงบางอย่างที่อุ้มเธอออกจากอ้อมแขนนาตาลีหมูน้อยร้องเสียงหลงด้วยความตกใจเมื่อลูซี่เงยหน้าขึ้นไปมองก็เห็นลูคัสพระรองแสนดีของเธอดวงตาของเขากำลังเต็มไปด้วยความโกรธเป็นอย่างมาก รักษาลูซี่ด้วยการหยิกเธอเหรอครับลูคัสถามด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย เธอเป็นหมอไม่ใช่เหรอครับ นาตาลีผู้ถูกจับได้ไม่รู้จะตอบอย่างไรเธอรีบหันหลังและเดินออกจากห้องไปอย่างอับอายและต้องการหนีความผิด ลูคัสอุ้มลูซี่เข้ามาในอ้อมแขนและปลอบโยนเธออย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรแล้วนะลูซี่ผมอยู่ที่นี่แล้วเขากระซิบ ลูซี่รู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นในอ้อมแขนของลูคัสเธอเอนหัวลงบนไหล่ของเขาและหลับไปอย่างสงบ ลูคัสพาลูซี่กลับไปที่ห้องนอนของเขาและวางเธอลงบนเบาะลูซี่อย่างเบามือเขาจูบหน้าผากของหมูน้อยอย่างอ่อนโยนและกระซิบว่า ฝันดีนะครับลูซี่ จากนั้นลูคัสก็ออกจากห้องและปิดประตูเบาๆหลังจากออกมาจากห้องนอนบรรยากาศอบอุ่นนั้นก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาทันทีเขารีบเดินไปเพื่อจะสั่งการบางอย่างกับพ่อบ้านตัวเอง สำหรับหมูน้อยลูซี่นอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืนเธอฝันถึงลูคัสและบ้านเกิดของเธอเธอฝันถึงการวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าและการนอนอาบแดดบนชายหาดเธอฝันถึงการได้อยู่กับครอบครัวและเพื่อนๆของเธอ